พี่แมวธีรศักดิ์พี่มอสสุภาน
ใช่
ใครอีกนะ
ไม่เป็นพี่ออฟร้องคู่แก้ม
อ๋อ
รุ่นใกล้เคียง
ใกล้เคียง
รุ่นกลางรุ่นกลาง
นั่นคือตัวเบ้ง
ที่ อ๋อตัวเบ้งก็น่าจะเป็นแก้มแก้มก็ตัวเบ้ง
นี่วันนี้ไม่ใช่ว่าตลอดเลยคุณเตือ
มีแก้มมีออฟ
มีเล็กมีผมครับมีน้องโน้ตเดอะสตาร์
โตโน่
โตโน่
ที่ดูเวทีเนี้ยจะมีทั้ง เอ เอฟ ทั้ง The Star มันคุ้มมาก
แล้วจะได้ฟังเพลงแบบไหนกันบ้างเพลงของอาเต๋อที่อาเต๋อร้องไว้
ๆแล้วก็มีเพลงที่อาเต๋อแต่งให้คนอื่น แล้วก็มีเพลงที่อาเต๋อ produce ให้คนอื่น คือจะแบบหลากหลายมาก
รวมผลงานของอาเต๋อในแง่มุมต่าง
น่าดูจริงเพราะว่าคอนเสิร์ตก่อนหน้านั้นที่ที่ทริบิวอาเต๋อเนี่ยเฉพาะเป็นเพลงที่อาเต๋อร้องนะพอมาครั้งนี้เนี่ย
ใช่
มีทั้งที่อาเต๋อเป็น produce ด้วยแล้วก็แต่งด้วย
แล้วก็มีทั้งที่อาเต๋อยังไม่ได้แต่งด้วย
ไม่มี จะมีได้ไง
ๆไอ้นี่ก็พาเลยเรื่อย
แต่วันนี้สุดยอดจริง
อาจจะติดตามคอนเสิร์ตนี้ได้ยังไงฝากนะครับ
วันที่
ที่ไหนเมื่อไหร่
วันที่ห้าที่หกพฤศจิกายนนี้ค่ะก็ที่ศูนย์ประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์
หอประชุมหอประชุมใหญ่
ครับ
ลองไป
ได้แล้ว
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
จะย้ำเลยไหมฮะ
ย้ำกันหน่อยนะครับว่าที่บอกให้จองบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเนี่ยไม่ต้องไปทุกสาขา ไปสาขาเดียวก็ซื้อได้แล้ว
เอาวันนี้สนุกจริงๆนะครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากนะครับ
พี่แอนครับ
เด็กๆประคองประคองคุณแม่หน่อยลูก
ไม่ต้องออก
นี่ยืมรองเท้าแก้มอ่ะ
ว้าย
เข้า
เออ